สวัสดีครับ ผมนาย Nathapong Asawaeksoontorn ครับ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกหกศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์หก ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงกฎของ Kirchhoff KCL และ KVL ครับ ครับผม จากโจทย์ที่อาจารย์ให้มานะครับ ก็จะเป็นรูปภาพนี้ครับ จากรูปวงจรที่กำหนดให้จงหากระแสไฟฟ้า ไอ หนึ่ง ไอ สอง และ ไอ สาม ด้วยวิธีของ KVL และ KCL ครับ โดยรูปนี้ผมจะใช้เป็น KCL นะครับ ครับผม KCL ของรูปนี้ก็คือ วงจรจะวิ่งแบบนี้ครับ แต่วิธีคำนวณจะใช้ KVL ครับ เพราะสะดวกต่อการคำนวณมากกว่า ผมต้องการหา ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ครับ โดยผมจะแบ่งเป็นสามลูปครับ ลูปนี้ ลูปสอง และลูปสามครับ โดยลูปหนึ่งครับ ผมใช้ KVL เท่ากับ V เท่ากับ ไอ อาร์ ครับ โดยกระแสไฟฟ้าเท่ากับ สิบ โวลต์ แล้วก็ ไอ หนึ่ง วิ่งจากทางนี้ครับ ไอ หนึ่ง คูณสอง บวก กระแสไฟฟ้าตรงนี้ครับ มันจะเป็น ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง ตัวต้านทานตัวนี้จะเป็น ห้า ครับ บวกกับ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง บวก ไอ สาม ตัวต้านทานตัวนี้เป็น หนึ่ง ครับ รวมกันได้เป็น สอง ไอ หนึ่ง บวก ห้า ไอ หนึ่ง ลบ ห้า ไอ สอง บวก ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง บวก ไอ สาม ครับ โดยคำนวณเสร็จเรียบร้อยครับ ได้เป็น แปด ไอ หนึ่ง ลบ หก ไอ สอง บวก หนึ่ง ไอ สาม ครับ ก็จะเป็นของลูปที่หนึ่งครับ ส่วนลูปที่สอง ผมก็ใช้สูตรเดียวกันเลยครับ KVL เท่ากับ V เท่ากับ ไอ อาร์ แต่ไฟฟ้าจะเป็นศูนย์ เพราะไม่มีแรงจ่ายในนี้ครับ ผมเลยกำหนดเป็น ไอ สอง คูณหนึ่งครับ เพราะ ไอ สอง วิ่งตรงนี้ครับ ไอ สอง คูณตัวต้านทานหนึ่ง บวก ไอ สอง ที่อยู่ตรงนี้ครับ คูณตัวต้านทานสาม แล้วก็บวก ไอ สาม ที่อยู่ตรงนี้เป็นคูณตัวต้านทานที่มีค่าเป็นแปดครับ แล้วก็ลบด้วย เพราะตรงนี้มันย้อนกลับครับ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง คูณห้า ครับ เลยสรุปออกมาได้เป็นลบ ห้า ไอ หนึ่ง บวก เก้า ไอ สอง บวก แปด ไอ สาม ครับ ต่อไปเป็นลูปที่สามครับ ผมก็ใช้สูตรเดิมกับสูตรลูปหนึ่งลูปสองครับ แต่แรงจ่ายเป็นศูนย์เหมือนเดิมครับ เพราะไม่มี ผมได้เป็น ไอ สอง ลบ ไอ สาม คูณสี่ครับ บวก ไอ สอง ลบ ไอ สาม คูณห้าครับ ลบ เพราะตรงนี้มันย้อนกลับครับ ไอ สอง ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง บวก ไอ สาม คูณหนึ่งครับ แล้วก็ลบด้วย ไอ สาม คูณแปดครับ เลยสรุปออกมาได้เป็นลบ หนึ่ง ไอ หนึ่ง บวก สิบ ไอ สอง ลบ สิบแปด ไอ สาม ครับ แล้วผมก็จะใช้ตรงนี้ loop หนึ่งครับ แล้วตรงนี้ loop สองครับ และตรงนี้ loop สามครับ ในการหาเมทริกซ์ ก็จะเขียนเมทริกซ์ออกมาได้เป็นแบบนี้นะครับ เมทริกซ์ที่หนึ่ง แปด ลบห้า ลบหนึ่ง เมทริกซ์ที่สอง ลบหก เก้า สิบ เมทริกซ์ที่สาม หนึ่ง แปด ลบสิบสามครับ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ก็เท่ากับ สิบ ศูนย์ ศูนย์ ครับ แล้วผมก็จะหา destination นะครับ ก็คือแบบนี้แหละครับ แต่คูณเพิ่มอีก ผมกดเครื่องคิดเลขได้ประมาณลบหนึ่งพันสามสิบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้าครับ แล้วพอได้เดทมาเสร็จ ผมก็จะหา ไอ หนึ่ง ครับ โดย ไอ หนึ่ง ผม ก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ ทำไมถึง สิบ ศูนย์ ศูนย์ มาอยู่ตรงนี้ครับ เพราะผมสนใจ ไอ หนึ่ง ครับ ผมเลยใช้ สิบ ศูนย์ ศูนย์ เข้ามาแทน ไอ หนึ่ง ก็จะคำนวณออกมากดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้เป็น ไอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ครับ ส่วน ไอ สอง ก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่เปลี่ยนแถวสองให้เป็น สิบ ศูนย์ ศูนย์ ครับ หารด้วยลบหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ครับ ก็จะได้คำตอบมาเป็น ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ครับ ไอ สาม นะครับ ก็ใช้เหมือนกันนะครับ แต่แค่เปลี่ยนแถวสุดท้ายเป็น สิบ ศูนย์ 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 หารด้วยลบหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ไอ สาม ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ครับ ก็จะสรุปคำตอบมาได้เป็นประมาณนี้นะครับ เพราะอาจารย์เขาสนใจ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม เอ้ย เพราะโจทย์เขาสนใจ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ครับ ผมเลยได้ ไอ หนึ่ง เป็น หนึ่งจุดเจ็ดสี่ มิลลิแอมป์ครับ ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง มิลลิแอมป์ครับ ไอ สาม เท่ากับ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง M มิลลิแอมป์ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย